สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้นะครับผมพามารีวิวแกะกล่องนะครับ กล้องติดรถยนต์นะครับ เป็นแบรนด์ของ Aston นะครับ ชื่อรุ่นว่า Aston Wave Wi-Fi นะครับ รุ่นนี้จะมี Wi-Fi ในตัวนะครับ เหมาะสำหรับคนงบน้อยเหมือนผมนะครับ ตัวนี้มาในราคา 1,300 บาทนะครับ ได้ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังนะครับ มาดูกันนะครับว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ จะก้องแก๊งหรือเปล่านะครับ ในกล่องก็จะมีกล้องหน้า 1 ตัวกล้องหลัง 1 ตัวนะครับ แล้วก็สายสัญญาณ Type USB นะครับสำหรับเสียบที่จุดบุหรี่นะครับ กล้องตัวนี้นะครับมี Wi-Fi ในตัวนะครับ จุดเด่นของเขานะครับ สามารถโหลดแอปพลิเคชัน แล้วก็ลิงก์ Wi-Fi แล้วก็สามารถดูวิดีโอย้อนหลังผ่านมือถือของเราได้เลยนะครับ สะดวกสุดๆนะครับ ก็โดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่ก้องแก๊งนะครับ แบรนด์ของ Aston นะครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับ เป็นหน้าจอขนาด 3 นิ้วนะครับ ความละเอียดเป็น Full HD นะครับ มาในราคา 1,300 บาทนะครับ ราคานี้ได้ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังนะครับ เดี๋ยวต้องลองใช้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับขนาดนะครับ ส่วนตัวก็มองว่ากำลังดีนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะครับกำลังพอดีนะครับ ไม่เกะกะในมุมมองนะครับ ไว้เจอกันใน EP หน้านะครับสำหรับการรีวิวการใช้งานนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปเนื้อหาประมาณนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ